และในสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาพูดถึง skin link นะคะ และแน่นอนว่า skin link คืออะไรต้องดูคลิปนี้นะคะ และยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมินจีด้วยนะ และก่อนอื่นเรามารู้จักก่อนว่า skin link เนี่ยคืออะไร skin link เนี่ยก็คือเป็นเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้กับ ในเวลาเราเล่นการดวลแล้วก็เล่นคำขอร้องจากรัฐบาลเนี่ยได้เพิ่มมาไม่มากก็ไม่น้อยนะคะ แต่อย่างน้อยก็ช่วยให้เราเนี่ยได้คะแนนเพิ่มขึ้นมานะ แน่นอนว่าแต่ละ skin ที่มินจิเอาจะเอามาพูดถึงวันนี้ก็คือก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ และจะมี skin อะไรบ้างเราไปเริ่มกันเลย เรามาเริ่มสายแรกเลยนะคะ ก็คือสายพลังนั่นเอง และสายพลังเนี่ยก็จะมี skin แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะ ก็คือใช้การ์ดของทาสึกับอาจารย์การ์ดใบไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เพิ่มให้ความสามารถเนี่ยเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ และอันต่อไปนะคะก็คือสหายเล่นโกะนะคะ ก็จะใช้การ์ดคุโระและการ์ดลุงโอจินะคะ ก็จะเพิ่มค่าความสามารถเนี่ยเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน และอันต่อไปนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ลีแยงนะคะ ใช้การ์ดอาอิแล้วก็การ์ดลุงนะคะ เพิ่มความสามารถเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ และสายต่อมานะคะ คือสายเทคนิค และเรามาเริ่มอันแรกเลยนะคะ อันแรกนี่ก็คือรวมคนดังนะคะ ใช้การ์ดคุโระกาคุ แล้วก็เจคางิมารุนะคะ แล้วก็เพิ่มค่าความสามารถเนี่ยเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยและอันต่อมานะคะก็คือลูกค้าประจำคูซานางิโดนะคะ ก็คือจะต้องใช้การ์ดอาอิคุโระแล้วก็กาคุนะคะ เพิ่มความสามารถเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน และอันต่อมานะคะคือพนักงานร้านกับลูกค้าประจำนะคะ ก็จะใช้การ์ดกิโนโจอาอิคุโระแล้วก็ลุงโอจินะคะ แล้วก็เพิ่มความสามารถเนี่ยถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะและอันต่อมานะคะก็คือสิงอมควันนะคะ ก็คือมีลุงโอจิแล้วก็เจ๊คางิมารุนะคะ เพิ่มความสามารถเนี่ยถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย และสายเทคนิคยังไม่หมดนะคะ ก็มีฝาแฝดซึกุโมะกามินะคะ ก็คือแฝดพี่น้องใช้ยูระกับกาโคนั่นเอง เพิ่มความสามารถเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และอันต่อมานะคะ คือควบคุมชิกินะคะ ก็ใช้การ์ดอาเคียสุแล้วก็การ์ดไอเซนนะคะ เพิ่มความสามารถเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือสายเทคนิคนี่มีเยอะมากเลยนะ <laughs> และเราก็มาอยู่สายสุดท้ายนะคะ คือสายความเร็วนะคะ และเรามาเริ่มอันแรกเลยนะคะ ก็คือคู่หูนะคะ ก็ใช้การ์ดโคกะกับคุยะเนาะ ก็คือเพิ่มความสามารถเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันต่อมานะคะก็คือเพื่อนดื่มชานะคะ ใช้การ์ดคุยะแล้วก็ยูระเนาะ เพิ่มค่าความสามารถเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ และอันต่อมานะคะ เพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียนนายร้อยนะคะ ใช้การ์ดอาคิยาสุแล้วก็ทาสึโอมินะคะ แล้วเพิ่มค่าความสามารถเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ และอันต่อมานะคะ คือสัมพันธ์นายบ่าวนะคะ ก็ใช้การ์ดของโทชิโร่และชิซุกินะคะ เพิ่มค่าความสามารถเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน และอันต่อมานะคะ นี่ก็คือเป็น อ่า skin link ในอีเวนต์นะคะ ก็จะมีเฉพาะแค่อีเวนต์เนาะ ก็คือกาชาตุลาครึ่งหลังนะคะ ก็จะเป็นรวบรวมตัวละครที่มีผลพิเศษจากกาชาที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็คือในแต่ละอีเวนต์นะคะ ก็จะใช้ตัวละครที่ไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับอีเวนต์นี้ก็ใช้โคกะ ลุงโอจิ นาจิ เจ แล้วก็อาคิยาสุนะคะ และใน challenge ก็มี skin link เหมือนกันนะคะ ก็จะชื่อว่าเป็นชั้นทั้งหมดเลยเหรอ ประมาณนี้แหละนะคะ มินจิไม่มีรูปมาให้ดูเนาะ และใครที่สามารถหา skin link นอกจากต้นคลิปที่มินจิได้บอกมานะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้เลยนะคะ และยังไงสุดท้ายนี้มินจิก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ